เซอร์ มีความปรารถนาดีกับ คนไม่ได้อะไร นะ แล้วก็ พูดไปด้วยความที่มันว่างๆเนี่ยไม่ได้มี ไม่ได้มีไบแอสจากอะไรทั้งนั้นนะ อ่ะ ต่อไปคุณจะเติม
เชิญค่ะคนที่สองค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะตอนนี้มีเจ็ดสิบหกบ้านเจ้าค่ะ
ไอ้ว่างเนี่ยทุกคนก็คิดว่าเออเราเราก็ทำมานานนะว่างมานาน แต่ว่างแค่ไหนมันก็ส่งผลเราแค่นั้น เข้าใจแค่ไหนมันก็ส่งผลเราแค่นั้น แต่ตอนเนี้ยเราต้องมีความเข้าใจ อ่า ตอนนี้ที่มาสเตอร์จะพูดถึงเรื่องของ ขั้น advance เนาะเรามา เรียนรูปนามขั้น advance ปฏิจจานี้เขาก็มี อ่า แบบธรรมดาภาคธรรมดากับภาคพิสดารนะ ปฏิจจภาคพิสดารก็มีใช่ไหม อ่าทุกคนลองไปเปิดดูทีมันจะมีภาคพิสดาร แต่ภาคพิสดารเนี่ยมันต้องเป็น เห็นด้วยสภาวะจริงๆปฏิจจะเนี่ยมันมันยากนะ เห็นสภาวะจริงๆอย่างจังจริงๆนะ มันต้องเห็น เราต้องอยู่ที่ความว่างจริงๆแล้วถึงจะเห็นระบบระบบการทำงานของมันจริงๆเห็นระบบนี่ มันไม่ได้เห็นเป็นตัว หนังสือ อวิชชาสังขารวิญญาณมันจะไม่เห็นเป็นตัวแล้วก็ไม่เห็นเป็นเสียงแล้วก็ไม่เห็นเป็นเสียงว่าอวิชชา มันจะเห็นเป็น เป็นธรรมชาติ ที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัยกันไปมันเป็นอย่างเงี้ย เห็นอย่างนั้นแต่ว่าเห็นเป็น แต่พอแปลออกมาแล้วนั่นแหละมันแปลออกมาทางโลกจริงๆแล้วมันแปลแบบเนี้ย เป็นเหตุปัจจัยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทีนี้เราอ่ะ จะ advance ยังไงนะ advance ยังไงที่จะ เอากิเลสของเรานั่นแหละ เอาความที่มันเป็น ความที่มันเป็น รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยที่มันทำให้ คนเนี่ยสำเร็จ ความสำเร็จใน ความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยอันนี้นะ มันก็สำเร็จมาจากขันธ์ห้า อ่าจริงๆแล้วมันมาจากขันธ์ห้านะ แล้วก็ความ ยากจนทั้งหลายมันก็มาจากขันธ์ห้า ความทุกข์ทั้งหลายมันมาจากขันธ์ห้า นี่เราจะประยุกต์กันยังไงเอาขันธ์ห้ามาประยุกต์ยังไง ทีนี้ไอ้ขันธ์ห้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีตัวกรรมเข้ามาเกี่ยว ถ้าเราอยู่ในระบบของขันธ์ห้าเมื่อไหร่เนี่ยเรายังติดอยู่ในกรรม ติดกรรมแน่ๆดังนั้นการที่เราจะเหนืออยู่เหนือกรรมเนี่ยมาสเตอร์ก็จะพูดบ่อยๆมันจะมีกรรมดีกรรมชั่ว กรรมเจือกรรมกรรมไม่ดีกรรมไม่ชั่วแล้วก็เหนือกรรมไป เหนือกรรมก็คือมันไม่มีไร้ตัวไร้ตนกรรมไปทำอะไรไม่ได้แล้ว ใช่ไหม มันเป็นความว่างแห่งสุญญตาเป็นความว่างจริงๆ ตรงนั้นนะ ว่างที่ไม่มีตัวตนแล้ว ตรงนี้ก็คือ ที่ ความ ว่าง คือพูดง่ายเอาละอองจากโลกุตระเนี่ยไปไปช่วย ในการที่ก่อ ตัว เป็นรูปธรรม ของความมั่งคั่ง ในชีวิต ก่อตัวเป็นเรื่องของความสำเร็จในทางโลกนะแล้วแต่อะไรเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะ ตรงเนี้ยแต่ทุกอย่างมันก็อาศัยปรุงแต่ง มันต้องอาศัยมันต้องอาศัยขันธ์ห้าทุกเรื่องราวเลยต้องอาศัยขันธ์ห้าตั้งแต่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต้องอาศัยหมดเลย และขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ เป็นไปตามกฎ ปฏิจจ์ใช่ไหม กฎ ไตรลักษณ์ อริยสัจเราก็ต้องเอากฎเนี่ย มาประยุกต์ใช้ด้วยเหมือนกันกฎเนี่ยเพราะกฎมันมันไตรขันธ์ห้ามันขึ้นอยู่ภายใต้กฎ เราก็ต้องเอากฎมาใช้กฎที่จะเอามาใช้เนี่ย มันจะต้อง เอามาใช้แบบนอกเหตุเหนือผล เพราะกฎตอนนี้มันทำงานด้วยเหตุด้วยผลมันทำงานด้วยเหตุปัจจัย กฎเนี่ยมันทำงานมาจากเหตุปัจจัยมันทำงานมาจากกรรม กิเลสกรรมวิบากพวกนี้มันหมุนเวียนตลอดเวลา เนี่ยมัน มันมาจาก สภาวะธรรม อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันมาจาก ฝั่งที่มันว่างบริสุทธิ์มันเป็นฝั่งโลกุตระมันจะนอกเหตุเหนือผลไปเลย มันไม่มีเหตุไม่มีผล จะรวยมันก็รวยไปเลยมันไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรอ่ะมันก็อยู่เฉยๆมันก็รวยอ่ะทำไงมันไม่ทำไงได้ นี่แหละที่เขาเรียกว่า นอกเหตุเหนือผล คือนอกเหตุเหนือผลนี่ไม่ใช่นอกเหตุเหนือผลแบบ นิพพานนอกเหตุเหนือผลโอเคอย่างนั้นนอกเหตุเหนือผลคือนิพพานไม่ขึ้นอยู่กับอะไรไม่มีมาไม่มีไปไม่มีสว่างไม่มีมืด ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มันมีแต่เป็นบุรมสุขเป็นอย่างเงี้ยเป็นความว่างๆฉะนั้นเราก็มารวยแบบ นอกเหตุเหนือผลกัน มาสำเร็จแบบนอกเหตุเหนือผลกัน เราไม่ต้องไปสำเร็จแบบเหตุปัจจัย เราต้องสร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้ ถึงจะเป็นแบบนี้ไอ้ที่เขาทำกันเนี่ยทุกวันเนี่ยนะ ต้อง ไปเข้าคอร์สตรงนี้คอร์สแบบนี้ต้อง ดึงดูดพลังนี้มาจากอะไรนี้นะ พลังเนี่ยเรามีเต็มอยู่แล้วตอนนี้พวกเรามีพลังกันเต็มแล้วมาสเตอร์ตอนเนี้ย มาสเตอร์ก็คิดแล้วแหละว่าพวกเราเนี่ยถึงถึงเวลาแล้วกุศลก็ถึงพร้อมกันนะ ใกล้กุศลเนี่ยมันเต็มถึงใกล้จะถึงพร้อมพลังงานก็เต็มใช่ไหม กุศลเต็มพลังงานเต็ม แล้วก็ เหตุปัจจัยอะไรต่างๆก็เต็ม แต่ไอ้นอกเหตุปัจจัยเนี่ย เราต้องสร้างให้ได้หมายถึงว่า เราเคยไหมล่ะที่ เราจะ เข้าใจคำว่า ว่างมันนอกเหตุเหนือผล มันว่างไปเลย แต่บางคนก็อาจจะ คิดว่าเออเราเราเจอแล้วล่ะอย่างเงี้ยแต่ก็เจอแวบนึงเนี่ยนะ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าวันแวบไหนเราบางทีก็ไม่รู้บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจ นะ แล้วก็ ไปเจอกันครั้งนี้ก็เรา คงจะได้ จะได้สภาวะกัน ยกทีม เนี่ย คือ สำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยมันสำเร็จมาจากเหตุปัจจัย สำเร็จมาจากความว่างสำเร็จมาจากการที่เราลดอัตราตัวตนลงไปใช่ไหม ลดอัตราตัวตนแล้วก็ทำอะไรด้วยสติอะไรต่างๆเนี่ยนะเรามีสติมากขึ้น การทำงานปริมาณงานก็ได้มันก็ได้มากขึ้นหรือว่า งานต่างๆมันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นมี งานเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น มี แล้วก็ทุกคนก็เริ่มเห็นกระแสของความมั่งคั่งเข้ามาใช่ไหม ตรงเนี้ยแต่มันยังไม่ที่สุดมันมันยังไม่ใช่ มันยังเป็นแค่นิดเดียวเอง มันยังเป็นแค่ มันเป็นแค่ของที่เขาเอามาล่อเราอะนะ เนี่ย ดังนั้น ของจริงๆเนี่ยมันจะผุด มันนอกเหตุเหนือผลมันมันไม่ได้มาจากเหตุปัจจัย ไอ้ตรงเนี้ยอธิบายให้ฟังมันจะยาก จะยาก เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเข้าใจแล้วที่มาสเตอร์พูดไปเนี่ยเข้าใจ มันจะอธิบายยังไง รวยแบบนอกเหตุเหนือผล มั่งคั่งแบบนอกเหตุเหนือผล นะหายโรคหายภัยแบบนอกเหตุเหนือผลอย่างเงี้ย การที่จะหายโรคภัยไข้เจ็บก็ต้อง รู้ว่าโรคนี้มันเกิดมาจากอะไรสมุทัยของโรคมันเกิดมาจากอย่างนี้ ต้องฉีดยาแบบนี้นี่ใส่ยาแบบนี้แบบนี้ใช้พลังงานรูปนี้อะไรเงี้ยนะ แต่พลังงานเราต้องอิงอาศัยอยู่นะเพราะพลังงานตรงนี้มันเป็นตรงกลางพลังชีวิตมันเป็นสื่อกลาง ระหว่าง จิตกับกายรูปนามตรงนี้พลังชีวิตมันอยู่ตรงกลาง แต่ทิ้งไม่ได้ในการนั่งสภาวะนั่งพลังตรงนี้ต้องทำทุกวัน ทำ เว้นวันวันไม่เป็นไรเว้นวันสองวันไม่เป็นไรแต่ต้องทำเนี่ยมันต้องต้องทำ แต่ว่ามาคราวนี้ ทุกคนจะได้รับว่า คำว่านอกเหตุเหนือผลจริงๆมันเป็นยังไง มันก็ไม่เกี่ยวกับอะไร มันไม่มีอะไรไปเกี่ยวกับอะไร อยู่ดีมันก็ได้มาเป็นอย่างนั้นอยู่ดีมันก็ได้มาเป็นอย่างนั้น ใช่ไหม แต่ที่เราผ่านมาเนี่ย มันยังอยู่ในเหตุในผลอยู่ไง ที่ทุกคนได้ได้มาเนี่ยนะ ได้จาก MSR การ MSR สติ MSR ว่าง แต่มันก็ มันก็ยังไม่ว่างที่สุด แต่ถ้าเรา ว่างที่สุดแล้วเราเข้าใจ advance การนำตรงนี้ไปใช้นะตอนนี้หลักสูตรมันอยู่ในในในที่มาสเตอร์ เขียนไว้ เป็นหลักสูตร เต็มเลย หลายหน้ากระดาษอยู่ คราวนี้ไปทุกคนก็จะต้อง อาจจะต้อง จะมีการเดินจงกรมอาจจะมีการ ทำสมาธิ แบบ แบบเต็มรูปแบบ กันด้วยนะ อันนี้ เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ มีมีอาจจะเป็น นานๆเลยแหละนาน อาจจะเป็นชั่วโมง ด้วย หรืออาจจะ มากกว่านั้น แต่ว่า ผลสัมฤทธิ์มัน มันจะดีมากๆทุกคนจะรู้ แต่ทุกคนจะมี ไปแล้วไม่โลภไปแล้วทุกคนถึงถึงแม้ว่าเราจะได้สภาวะตรงนี้มาจริงๆนะ ที่เราสามารถที่จะ สร้างเหตุปัจจัยให้มันนอกเหตุเหนือผลออกมาไม่ใช่เลยคือมันมันความความที่นอกเหตุเหนือผลมันจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยนะ พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเนี่ยนะเราก็จะไม่ไป ไม่โลภ ไม่โลภเกินไป ไม่ คือมันจะอยู่ที่ใจที่เป็นกลาง ตรงนี้มัน ยังไม่อธิบายกันแล้วกันแต่ว่าให้ทุกคนไปเจอกันเอง เพราะว่าได้สภาวะแล้วก็จะรู้เอง แต่ว่า อยากให้ทุกคนนะ ไปฟิตในเรื่องของ ปฏิจจ์นะปฏิจจสมุปบาท ตรงเนี้ย เอาให้เข้าสภาวะให้ให้ให้ได้ก็จะดี เข้าสภาวะได้ จะดีมากๆ